เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจ้เฮ้ยนี่นะเฮ้ยไม่นะเฮ้ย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 ไรเดอร์คลิกหัวตูเป็นไงล่ะ จ้า เฮ้ย นี่ เฮ้ยหลบอืมหลบ เอ้ยโหโดนนิดนึงเฮ้ย ครับ นี่ฮะ ของโคตรแรงเฮ้ย เฮ้ยเออ อุ้ยน่าเล่นจังเลยขอเล่นดีกว่า เอ้ยมีก็ปีก็เอ้ยอะไรวะ กูเล่นด้วยกับเออได้ดิจะไปเล่นอื่นแล้วเบื่ออันนี้แล้ว อืม นี่แน่โอ้เจ็บมือ นี่แน่เอ้ยมันหนักจังเอออุ้ยแขนหักเลยเออ เออแขนหักอือหือ โอ้ยต้องรักษาโอ้โห เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเจ็บเลยเพื่อน มาเล่นนี้ดิได้ได้ได้เล่นอันนี้ เฮ้ยอาต้ม เฮ้ยดีดีกว่าต้ม โอ้ยมันต่อยแรงกว่ากูอีกอือหือ ต้มเฮ้ยเฮ้ย ต้ม พวกตัวมันแข็งจังวะ เฮ้ย อืมหยุดได้ด้วยมือเดียวเฮ้ย ต้ม เฮ้ยเออ เป็นไง โอ้ยฮึบ ฮึไม่หลบเฮ้ยอย่า เฮ้ยก็เล่นบ้างดีเฮ้ยไม่เล่นเลยเฮ้ยหนีไปเพื่อ เฮ้ย มัดเอาจริง เฮ้ยอ่ะ อ่ะเฮ้ยฟาดโดนขาเออ เออเป็นไงมึงเล่นไม่ระวังเนี่ย โอ้โหโอ้ ต่อยกระสอบไม่ระวังเป็นไง ฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ยมันคือเครื่องต่อยวัดพลังเหรอ อ๋อ เครื่องต่อยวัดพลัง เฮ้ยวัดพลังมัดจริงจังโต๊ะไอ้โอ้โหขาด ไม่มีใครเห็นใช่เปล่า หลอกเพื่อนว่าเป็นที่ยกน้ำหนักว่าเอ้ย ก็เล่นอันนี้ดีเอ้ย อันนี้คืออะไรวะเนี่ยมันคือที่ยกน้ำหนักเออ ยกน้ำหนักเออ ไม่มีที่ไหนให้จับเลยเขาให้จับเลยแล้วเหวี่ยงเว้ย โอ้ยเยอะ ตุ้มให้ตุ้มเขาถูกแล้วเฮ้ย เฮ้ย ตุ้มเรียวว้าว ว้าวตก ตกเอ้ยเอ้ย เอ้ย หืม เฮ้ยกดเจ็บเลยโอ้ยอีข้าวโพดมันตายแล้วโอ้ย โอ้ยช่วยด้วย มันตายแล้วนี่นะ อืมอืมเอาหายแล้วอืม รักษาไอ้นี่ด้วยดิ เออ ตู้นูดโอ้โหเสียงเข้าอย่างกับเซเว่นใครมาวะเนี่ย ว่าเป็นคงจีนอุ้ยคงจีนเอ้ยคนจีนนี่เอง เดี๋ยวอจะสองใช้พลัง อดูให้ดีๆแต่วันนี้ อจะสอนเลิกต่อยกระสอบ ขั้นที่หนึ่งง้างแข็งให้เต็มแรง ขั้นที่สอง ต่อยแบบแรงที่สุดที่เคยต่อยมาโต้มปุ้มชิว ชิว โอ้ย นั่นมันต่อยอะไรวะเนี่ย และ และนี่คือพลัง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของอัว เออท่านปรมาจารย์ครับช่วยผมด้วยตอนนี้มือผมเหี่ยว มืออ้วย มืออ้วยเหี่ยวอย่างงั้นเหรอ เอาอย่าไอ้ผิดอ่านโอ้ยเอาอย่านี่ไป เอ๊ะ อ่ะ ฮ่อฉีดไม่โดนนี่แน่ อ้าวเฮ้ยอุ้ยหายเลยอู้สุดยอดเลยอู้เฮ้ยว้าวแนววันนี้อ้วจะยกนางหนักหนึ่งพันตัง นั่นมันหนักมากเลยนั่นน่ะหนึ่งพันตังเนี่ยหนึ่งพันตันเนี่ย เดี๋ยวอ้วจะยกให้ดู กระถาเวทมนต์พลังมักกิ้งตก เนี่ย คราวนี้โลกบองอันนี้ มันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นจนกว่าจะถึง หนึ่งพันตัน โอ้โห ลูกโคตรใหญ่เลย ไอ้เนี่ย เดี๋ยวอ้วนจะยกให้ดู ไม่เป็นไงโอ้ย นี่แค่แรงสองเปอร์เซ็นต์ ให้เอ้า ต่อไปอ้วจะยกน้ำหนัก สี่พันตัง โดยอ่างข่าวไปด้วย เอ้ยนี่มันจะโหดเกินไปแล้ว แต่อ้อจะยกมือเดียว พกหมาชิสุเปิดบริษัทสเปกวาย พกนกกระตั้วกลางลังทางไอศครีมเต้าจี เฮ้ยหัวเราะเพี้ยทำไม อืม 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 อ๋อใช้ได้เลยอืมอ๋อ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  นี่มันจะโหดเกินไปแล้วโอ้ เอ้ยขนาดหนักขนาดนั้นกูยังยกไม่ได้เลย
เอาดี
อุ้ยจริงดิเออใช่ใช่ใช่เอี
เอาด
อไอสัตว์เงียบเออเฮ้ยกู